สวัสดียูนิคอร์นอ้าวสวัสดีเพื่อนรัก มาเรามาเล่นกันเถอะ เอ๊ะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว จี้วิเศษ งั้นให้จี้วิเศษนี้กับยูนิคอร์นเพื่อนรักของฉันดีกว่า ฮะ ยูนิคอร์นมีชีวิตขึ้นมาแล้ว สวัสดีจ้า ฉันยูนิคอร์นเรนโบว์นะ และนี่ก็คือเพื่อนรักของฉันจ้ะ แคลี ฉันสตาร์จ้ะ ไม่ แคลีคือเพื่อนรักของฉันต่างหากเล่า สตาร์ แคลีอยากจะเป็นเพื่อนกับฉันมากกว่า นี่สตาร์ อย่ามายุ่งกับพวกเราได้ปะ วันนี้เราจะจัดปาร์ตี้กัน โว้หนูขอเข้าไปด้วยได้ไหมคะ เธอน่ะเหรอ เชอไม่มีรูเจาะอยู่บนตัว ก็อย่าหวังเลย แต่มันไม่ยุติธรรมเลย แคลีหนูน้อยจ๋าทำไมเธอถึงได้ทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะจ๊ะฮะถ้าเกิดว่าหนูไม่มีรูเจาะบนตัวก็เข้าไปในงานปาร์ตี้ไม่ได้ค่ะโหมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนี่ ฉันมีแบบที่ไม่เจ็บตัวด้วยนะอ่ะเลือกแบบที่ชอบได้เลยจ้ะ ดาวหรือว่าสายรุ้งดีล่ะจ๊ะ เลือกฉันสิ อย่านะอย่าเลือกฉันดีกว่า เอ๊ะจะเลือกอันไหนดีนะ เย้สายรุ้งแบบไม่เจ็บตัวชนะ อุ๊ยเข้ากับเธอสุดๆเลยอะแคลีสวยจึ้งสะพรึงสุดๆเลย เธอจะต้องดูโดดเด่นที่สุดในงานแน่ๆเชื่อพี่ เชื่อฉันใส่เองก็ได้ไม่เห็นต้องง้อเลย ใส่เองก็สวยเองไง <laughs> หิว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 จังเลย งั้นสั่งพิซซ่าดีกว่า ฮัลโหล ขอพิซซ่า double cheese 1ถาดค่ะ เร็วๆหน่อยนะคะพี่ เย้ พิซซ่ามาส่งแล้ว แคลรี่จะต้องเป็นเพื่อนกับฉันแน่ๆ ฉันต่างหาก ไม่ กับฉันสิ แบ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 กลับไปเป็นตุ๊กตาซะ บาย อ้าว ไงจ๊ะ เธอนั่นแหละ ไปเป็นตุ๊กตาเลยสตาร์ เริ่มจากเทเจลใส่เคลือบเล็บลงในแม่พิมพ์ซิลิโคน ใส่ glitter รูปยูนิคอร์น และโรยกากเพชรลงไป เอาไปอบด้วยเครื่องอบเล็บ UV จากนั้นก็เทเจลและโรยกากเพชรต่อ ทำได้หลายชั้นเลยนะ พอจี้แข็งตัวดีแล้วก็ติดห่วงแล้วใส่สร้อยติดลงไปเลย ทำ2อันเลยนะ แต่ว่าอย่าทำให้เหมือนกันซะล่ะ นี่อย่ามาแตะจี้ของฉันนะ เอาอุ้งเท้าของเธอออกไป เย้ พิซซ่ามาส่งแล้วสวัสดีค่ะพี่ หนูเป็นคนสั่งพิซซ่าเหรอจ๊ะ เด็กเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะหนูคิดว่าก็ไม่น่าจะเด็กนะคะพี่ ไหนลองถือนี้ดูสิ เฮ้อไม่ผ่านน่ะ ยังเด็กเกินไปหนูเอ้ย พี่คงให้พิซซ่าน้องไปไม่ได้หรอกฮะ เอานิ้วอ้วนๆกลมๆของเธอออกไป อ้าวแคเธอเป็นอะไรไปหรอฮะก็หนูไม่ได้กินพิซซ่านะสิคะ เพราะว่าตัวเล็กเกินไปอ่ะโธ่แย่จัง เดี๋ยวฉันจะไปเอาคืนยายคนส่งพิซซ่าใจร้ายนั่นให้เอง เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ฉันมีแผนการที่เด็ดกว่านั้นเยอะเลย ฮัลโหล ร้านพิซซ่ายูนิคอร์นใช่ไหมคะ ขอสั่งพิซซ่าถาดใหญ่ยักษ์หน่อยค่ะ ให้ไวเลยนะคะพี่ สวัสดีจ้า พิซซ่ามาส่งแล้วจ้า โอ้ยขอชิมสักคำสองคำได้ป่ะโอ้ยนี่เป็นพิซซ่าวิเศษหน้าโปรดของฉันเลยนะเนี่ย เดี๋ยวกันเถอะสตาร์เอ้ยได้เรนโบว์เดี๋ยวเธอได้เจอดีแน่ ทำอะไรกันอยู่น่ะ ยูนิคอร์นเหรอ ฮะ อุ๊บไอ้นั่นแม่แคลรี่นี่สวัสดีค่ะ โอ้โหยป๊าดเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย ลูกเนาะลูกเร็วเข้าสิรีบเก็บข้าวเก็บของเร็ว เสียสักที แคลรี่ดูสิว่าเพื่อนของลูกน่ะทำอะไรลงไป รบเร็วเข้า โอ้โหสะอาดสะอ้านจนน่าสงสัยเลยนะเนี่ย เฮ้ยรอดตัวไปแล้วเรา <laughs> ก็ดูเสื้อผ้าพวกนี้สิชุดของฉันมันไม่เข้ากับแฟชั่นหน้านี้เอาซะเลยอ่ะเออใช่ก็จริงของเธอเนาะ ดูตัวเองซะก่อนเถอะก็คงได้เวลาเปลี่ยนสไตล์กันสักหน่อยแล้วล่ะว่ามะว้าวแบบนี้สิเรากลายเป็นยูนิคอร์นที่กิ๊บเก๋ที่สุดใน3โลกแล้ว มาเรามาเซลฟี่กันหน่อย เอายิ้มนะ เรนโบว์อยากจะดูอะไรหน่อยไหมหลับตาสินี่ไงสร้อยข้อมือแห่งมิตรภาพของเราไงว้าวแล้วฉันล่ะ ฉันก็อยากจะได้สร้อยข้อมือแห่งมิตรภาพเหมือนกันนะ เธอกำลังแย่งสร้อยข้อมือไปจากฉัน มันจะต้องเป็นของฉันสิ หยุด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 ฉันก็ให้ทั้งคู่นั่นแหละค่ะ ไม่ เอามาเอามา ว้ายขาดซะแล้วอะ เพราะว่าเธอคนเดียวเลย แต่ว่าฉันจะเปลี่ยนสร้อยที่ขาดนี้ให้เป็นเครื่องประดับชิ้นใหม่ เริ่มจากตัดริบบิ้นกำมะหยี่ออกมาเป็น2เส้น ติดปลายทั้งสองข้างเข้าไปเป็นห่วง ติดตะขอที่ปลายอีกข้างหนึ่ง จากนั้นก็ตกแต่งสร้อยติดคอด้วยกระดุมหนามปีกนางฟ้าแล้วก็โซ่ และนี่ก็คือสร้อยติดคอเส้นใหม่สุดเลิศเลิศของฉันโถโถโถเธอมีสร้อยเส้นใหม่แล้วอ่ะแต่ว่าฉันไม่มีอะไรเลยอะดิ และนี่ก็รูปหนูเองค่ะ อ๋อน่ารักจังเลยนะเราเนี่ยน่าเอ็นดูชะมัดเลยเฮ้ยหน้าแป้นแลนมากเลยเนอะ ค่ะก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกคิดอะไรดีๆออกแล้วเดี๋ยวฉันจะโชว์รูปตอนที่พวกเราเป็นเด็กๆให้ดูเองไม่ฉันว่าไม่น่าจะดีมั้งนี่ดูโฮโลแกรมนี้สิเราไงเราไงและนี่ก็สตาร์ <laughs> ทำหน้าทำตาตลกจังนี่เธอไม่อายบ้างเลยเหรอดูสตาร์ของเราสิ น่าอายขายที่หน้าชะมัดเลยสตาร์จะไปไหนน่ะฮะ <laughs> สนุกชะมัดเลยสตาร์ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ไม่เหรองั้นเธอก็นอนต่อเถอะฉันรดน้ำต้นไม้ก่อนนะ เอ้ยเครื่องเขียนที่แคร์ชอบมากเลยนี่นะ แต่เธออย่าบอกเธอนะ ฮ่าเธอจะต้องโดนดีแน่อย่าเรนโบว์ ฟังทางนี้แคลรี่เรนโบว์ทำเครื่องเขียนของเธอหล่นแน่จ้ากำลังจะเก็บอยู่แล้วเนี่ย ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วแคลรี่เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าหามีอะไรกันเหรอคะนู่นนู่นนู่นไปดูโต๊ะของเธอสิอุ้ยอะไรกันคะเนี่ยเรนโบว์สุดยอดไปเลยเธอทำกล่องจัดระเบียบเครื่องเขียนอันใหม่ให้ฉันเหรอเริ่มจากติดขอบกระดาษลังเข้ากับกระดาษลังรูป1/4วงกลมจากนั้นก็นำไปห่อกับกระดาษโฟมแล้วแบ่งช่องว่างใส่ปากกาด้วยกระดาษโฟมที่เตรียมเอาไว้จากนั้นก็ปิดด้านบน แล้วก็ตัด 1/4ของวงกลมอีก3อันแล้วก็ไปห่อด้วยกระดาษโฟมจากนั้นก็เอาไปติดบนกระดาษโฟมเนื้อหนารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพื่อทำเป็นที่กั้นแล้วก็ปิด1ส่วนด้วยกระดาษโฟม ใส่กล่องปากกาลงไป แล้วเราก็จะได้กล่องจัดระเบียบ จากนั้นก็ตกแต่งตามแบบฉบับของยูนิคอร์นได้เลยจ้า สุดท้ายก็ใส่ปากกาลงไป ว้าวว้าวกล่องจัดระเบียบแบบใหม่ใช้ไรกว่าเดิมอันแน่แถมยังเปิดปิดได้ด้วยอ่ะอุ้ยอยากจะได้มานานมากๆแล้วล่ะขอบใจมากนะเรนโบว์เธอคือเพื่อนรักของฉันจ้า สุขสันต์วันวาเลนไทน์จ้า ทีนี้ก็จุ๊บปิดผนึกลงไป ฮะยายเรนโบว์มีลิปกลอสด้วยเหรอแต่ว่าฉันไม่เห็นจะมีอะไรเลยทั้งการ์ดแล้วก็ลิปกลอสอะไรนั่นด้วยแต่ว่าฉันทำขึ้นมาเองได้นี่ เริ่มจากทาตลับลิปสติกด้วยสีอะคริลิก จากนั้นก็ติดฟิกเกอร์รูปยูนิคอร์นลงไปต่อมาก็ใส่ glitter รูปดาวลงไปในกล่องพลาสติกใสทรงสี่เหลี่ยมวงกลม แล้วก็เครื่องวงกลมติดเข้ากับฝาตลับลิปสติก ต่อมาละลายลิปบาล์มในไมโครเวฟ ใส่สีผสมเครื่องสำอางลงไปแล้วคนๆให้เข้ากันสุดท้ายก็เทใส่ลงไปในตลับแล้วก็รอให้มันแข็งตัว ทีนี้ฉันก็มีลิปกลอสสวยๆสไตล์ยูนิคอร์นแล้ว ริมฝีปากของฉันจะต้องเปล่งประกายระยิบระยับแล้วฉันก็จะจูจุ๊บกับยูนิคอร์นที่ฉันรักที่สุดในโลกก็ตัวฉันเองไงฉันรักเธอนะตัวเองจ้าจ๋า เอาตุ๊กตามานี่นะไม่ไม่ไม่อย่ามายุ่งกับฉันยูนิคอร์นดูนี่สิคะฉันทำทรงผมใหม่แล้วก็ใส่ต่างหูคู่ใหม่ด้วยล่ะว้าวสวยจังเลยเธอทำผมกิ๊บเก๋แบบนี้ให้ฉันบ้างได้ไหมอ่ะแล้วก็ทำตุ้มหูสวยๆแบบนั้นให้ฉันด้วยสินะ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 ได้สิได้เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอเลยจ้าเริ่มจากเคลือบตุ้มหูแบบหนีบด้วยยาทาเล็บสีดำเอาเข้าเครื่องอบเล็บ UV เพิ่มความสวยงามด้วยสีทาเล็บ glitter แล้วก็ใช้โซ่ติดต่างหูหนีบกับต่างหูยูนิคอร์นเข้าด้วยกัน ว้าวเป็นไงล่ะชอบกันไหมอ่ะอุ้ยผมสวยสุดๆเลยอ่ะแคลรี่ส่วนตุ้มหูของฉันน่ะเหรอก็ปังปุริเย่สุดๆเลยล่ะจ้าขอบใจมากนะเธอนี่เจ๋งที่สุดในสามโลกเลย อุ้ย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 สวยจัง เรนโบว์แต่งหน้าแบบนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหมนะแต่ว่าฉันไม่มีเครื่องสำอางเลยนะสิแต่ว่าฉันมีนะ เดี๋ยวจัดการให้เองซึ่งมันก็ง่ายมากๆเลยล่ะ <laughs> ตัดกระดาษโฟมมีกากเพชรให้เป็นรูปหัวยูนิคอร์น จากนั้นก็ติดกระดาษโฟมตามขอบ ต่อมาตัดหัวยูนิคอร์นจากกระดาษโฟมสีขาว เอาไปติดกับแผ่นพลาสติกใส แล้วก็ตัดพลาสติกส่วนเกินออก ติดกระดาษโฟมสีขาวตรงขอบเพื่อทำเป็นฝา จากนั้นก็ติดแผงคอที่ตัดจากกระดาษโฟมที่มีกากเพชรลงไปแล้วก็ติดที่เขา สุดท้ายก็เอามาประกอบกัน เรนโบว์ฉันกำลังยุ่งอยู่ แค่เป็นลูกค้าของฉัน ฉันจะแต่งหน้าให้เธออย่างดีที่สุดเลย เติมลิปบาล์มอีกนิดหน่อย
Nice.
แล้วก็เสกเวทมนต์ยูนิคอร์น ว้าวสวยจึ้งสะพรึงสุดๆเลยอ่ะปังปุริเยมากจ้ะดูสิดูขอบใจมากนะสตาร์เธอคือช่างแต่งหน้าที่เก่งกาจที่สุดในโลกเลยเธอแต่งให้ฉันบ้างได้ไหมอ่ะเชอฝันไปเลยอ่ะ ฉันจะต้องไปงานปาร์ตี้ จะใส่ชุดไหนดีนะ ชุดนี้หรือว่าชุดนี้ดีโอ้ยไม่เห็นจะชอบทั้งสองอันเลยไปงานปาร์ตี้มันคือเรื่องใหญ่เลยนะเธอจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมถามจริงเธอจะใส่ชุดนี้ไปงานปาร์ตี้จริงๆเหรอนี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันคิดอะไรดีๆออกละงั้นก็ไปช้อปปิ้งสไตล์ยูนิคอร์นกันดีกว่า โอ้ แล้วชุดนี้เป็นยังไงบ้างล่ะคะ ไม่ ชุดนี้ดีกว่า ไม่นี่สิ แล้วก็นี่ หรือนี่ เอ๊นี่ก็น่าจะได้อยู่นะ แคลรี่ไปลองชุดเลยเร็วๆ ว้าวดูเป็นยังไงบ้างล่ะคะได้อยู่นี่นั่นเหรอไม่ผ่านไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ แล้วชุดนี้ดูเป็นยังไงบ้างล่ะคะ อุ้ยสุดยอดไปเลย อีแย่ไม่จะสวยตรงไหนเลย โอ้ยฉันก็ไม่รู้ว่าจะใส่ชุดไหนดีแล้วเนี่ยว้าวว้าวว้าวปัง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 ปริเยสุดๆใช่จริงด้วยกิ๊บเก๋สุดๆเลยอะชุดนี้ผ่านนี่แหละลุคสุดปังปุริเยสำหรับงานปาร์ตี้แต่ชุดนี้มันก็เป็นของฉันอยู่แล้วนะคะไปสวยแล้วสวยแล้วรีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวสาย ว้าแคลรี่โตเป็นสาวแล้วแล้วก็มีแฟนแล้วซะด้วยสิที่รักขานั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันกลับมาแป๊บหนึ่ง ตุ๊กตาสองตัวนี้ดูแปลกๆฮะ พวกเธอเป็นใครกันนะเฮ้ยสวัสดีเพื่อนนายชอบแคลีของเราเหรอทำตัวตามสบายเหมือนอยู่ที่บ้านเลยเด้อ เพื่อนรัก พวกเธอกลับมาแล้วโอ้ยดีใจจังเลย ฟาดนี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย